พี่หนึ่งมาถึงวัดทับกระดานเรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจวันนี้ของเรานะครับ ก็จะไปทำการเสริมความงามให้กับหุ่นที่สี่ของพี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ วันนี้เนี่ยเราก็เตรียมความพร้อมนะครับ ทั้งทีมในเรื่องของเอ่อแต่งหน้าทำผมฉากนะครับ เราจะทำให้เหมือนกับพี่ผึ้งเนี่ยอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตจริง ๆ เลยครับ พี่หนึ่งมีจินตนาการอยากจะให้เอ่อเพื่อนๆหรือน้องที่เข้ามาไหว้พี่ผึ้งนะครับ ได้มีจินตนาการร่วมในการที่จะมาชมคอนเสิร์ตของพี่ผึ้งในครั้งนี้ ให้เปรียบเสมือนพี่ผึ้งเล่นคอนเสิร์ตจริงอะครับ
เสร็จเรียบร้อยสวยงามอลังการ สาม สอง หนึ่ง คอนเสิร์ตแม่ผึ้งเริ่มแล้ว
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ขอตัวเลขพลาดไม่ได้กับเลขที่แม่ผึ้งให้มาครับ
ให้รวยขอให้รวย
ศูนย์ศูนย์แปด ครับ เป็นเลขที่พี่ผึ้งให้นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ